คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็กลับมาพบกับช่องแตกย้าบ S ทู นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับค่าย พี จี นะท่านผู้ชม โอเคเราจะมาเล่นเกมค่าย พี จี กันกับเว็บใหม่นะท่านผู้ชม ไปเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะ Let's go ไป โอเควันนี้เราพาทุนมาที่ ห้าพัน นะท่านผู้ชม เราจะเล่นมันสักเท่าไหร่ดีเราจะเล่นมันสักห้าร้อยบาทนะท่านผู้ชมใช้งบห้าร้อยบาทในการปั่นเกมนี้กันดูว่าจะแตกหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ก่อนเริ่ม รับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะฮะ ไปแต่เราไปดูวิธีการจ่ายมันก่อนท่านผู้ชม โอเคเกมนี้ไอ้นี่เป็น Y ตัวนี้ตัวแพง โอเคแล้วก็มีเป็น ฟีเจอร์ไอ้ฟีเจอร์โดดอะท่านผู้ชมเหมือนของไอ้ตัว Fortune Ox หรือ Fortune Mouse นะท่านผู้ชม โอเคแล้วเข้า ฟรีสปิน ไปมันจะเป็นแบบ ได้ทั้งหน้าคูณสิบ ไป เข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม เราใช้ทุนห้าร้อยบาทเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ห้าบาทก่อนนะท่านผู้ชม ไปฮะ ลุยกันที่ เบ็ดห้าบาทก่อน เดี๋ยวเราลุยกันที่เบ็ดห้าบาทกัน ลุยกันที่เบ็ดห้าบาทเอาสักสามสิบรอบ ปัง เอ้าเดี๋ยว ยังไม่ทันเล่นเลย ได้มาแล้วหนึ่งร้อยท่านผู้ชม บิ๊กวินหนึ่งร้อยเฉยเลย บ้าบอคอแตก บ้าบอคอแตกท่านผู้ชมโผล่มาก็บิ๊กวินให้ก่อนเลย
Nice.
มันเอานะพี่เสือมันเอานะ เกมนี้ต้องเน้นให้พี่เสือโดดแล้วก็แบบให้ได้ทั้งหน้านะท่านผู้ชมเพราะ
Nice.
หน้าโดดมัน มันไม่เหมือนกับเอ่อของ
Hmm.
ไอพี่วัวกับพี่หนูนะมันจะแบบว่าต้องได้ทั้งหน้านะถึงจะคูณสิบนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เราก็ลุ้นกันครับผม ว่าเราจะแตกหรือเปล่าครับ
Nice.
จะเล่นเบ็ดห้าบาทก่อน โอเคไป เราเพิ่มทบเบ็ดขึ้นเดี๋ยวท่านผู้ชม อันนี้เราพาทุนมาอยู่ที่ เราจะใช้ทุนแค่ห้าร้อยบาทนะจะใช้ทุนเท่าไหร่เรื่องของกลุ่มนะ <laughs> อ่ะสามสิบรอบครับสามสิบรอบเบ็ดสิบบาทสามสิบรอบนะท่านผู้ชม
Nice. Yeah.
โอ้โห เมื่อกี้แบบ เกือบทางหน้า
Nice.
เอ้ารางวัลใหญ่อีกแล้วท่านผู้ชมสองร้อย เฉียบ เฉียบ หมดเราต้องเล่นเหลือให้ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ สี่พันหก ป่ะ เออ ถ้าเหลือ สี่พันหก คือเราแพ้เลยนะท่านผู้ชม เพราะเราจะเล่นทุนแค่ ห้าร้อย บาท ซึ่งผมมี ห้าพัน ก็จริง แต่ผมจะแบ่งเล่นเพราะมันเรื่องของผม จะได้เอาไปตามเกมอื่นนะท่านผู้ชม ถ้ามันไม่ได้เกมนี้
Nice.
พี่เสือไม่โดดให้เลยอ่ะ พี่เสือเขาทำลายเลยท่านผู้ชมแม่งไม่โดดเลย พี่เสือไม่โดดผมทบนะ ผมทบ ผมจะเล่นถึงแค่เบ็ดยี่สิบนะท่านผู้ชมไม่ขึ้นแล้ว ขึ้นมากกว่านี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนนะฮะ พี่พี่เสือจัดชุดใหญ่ให้ผมทีที่โอ้โหชุดใหญ่มาอีกแล้วหนึ่งร้อยบาทไปก่อนเลยฮะจังหวะนี้ โอ้โหประทัดสองแถว แม่เจ้า พี่เสือไม่โดดเลยเหรอวะ โอ้โหท่านผู้ชม ดูพี่เสือดิโคตรทำร้ายอ่ะ
Yeah.
ไม่โดดเลย
Nice.
ไม่โดดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
Nice.
เหลือสี่พันแปด สี่พันแปดแล้วพี่เสือโดดบ้าง เออโดดแล้วพี่เสือโดดแล้วท่านผู้ชมมาดูกัน มาดูกันครับ ถ้าเต็มหน้านะนี่ถ้าเป็นโรลลิ่งเต็มหน้าคือแบบว่า ถ้ามียังไหลอยู่ อุ้ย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  เอาแล้วแตก รออะไรอะฮะผมเพจยี่สิบ ไอ้เหี้ย หกร้อยบาทมาก่อนเลยครับผม หกร้อยบาทมาครับผมดอกนี้ แต่ได้ส้มนะโอ้ถ้าได้แบบพวกเป็นทองอะไรงี้คือแบบ แน่นๆนะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้กำไรถึงมันไม่เยอะนะ เดี๋ยวเราต้อง ลดเบ็ดนะท่านผู้ชมเพราะ เดี๋ยวคุณเสือเขาจะกินนะฮะ รอบต่อจากที่ได้ตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวเขากินแน่นอน ลดเบ็ดไปที่ห้าบาทก่อน ปรับไปที่สามสิบรอบนะให้เขาวิ่งก่อนท่านผู้ชมให้มันกินก่อนให้มันกินก่อนเราต้องเล่นให้มันกินซะหน่อย นะค่าย พี จี ส่วนใหญ่ต้องผมจะเน้นประมาณนี้นะท่านผู้ชมแบบว่าถ้าได้มาปุ๊บปล่อยให้มันกินสักหน่อยนึงเดี๋ยวเราลดเบ็ดแล้วให้มันกินแป๊บหนึ่ง เพราะยังไงแม่งหลอกโดดแน่นอนท่านผู้ชมจังหวะนี้ มาดิพี่เสือ มาหมดสามสิบรอบเดี๋ยวผมค่อยขึ้นเบ็ดเป็นสิบบาทนะท่านผู้ชม
Yeah.
โอ้เมื่อกี้เสียดายนะได้ส้มได้ส้มทั้งหน้าด้วย ซึ่งแบบถ้ามันได้แบบเนี่ยทองหรือว่า แต่เอียอย่างนี้นะโอ้โหบันเทิง เอาละตอนนี้เรากลับมาเท่าทุนนะผู้ชม <laughs> งานเข้าแล้ว มาสามสิบรอบครับจัดไปครับผม สามสิบรอบที่เบ็ดสิบบาทท่านผู้ชมรอบนี้ได้ไปก่อนฮะ
Yeah.
ต่อเนื่องครับผม อ่ะแล้วพี่เสือโดดโอ้โหเป็นไงพี่เสือมันหลอกท่านผู้ชมเป็นไงมันหลอก มันหลอกให้รักและจากไปแบบว่า ไม่น่ารักเอาซะเลยนะพี่เสือนะ โอ้ย
Nice.
เท่าไหร่สามสิบกว่าบาทดีใจทำแมวอะไรวะ
Yeah.
มาดิฮะ เสือนำโชคว่าไงโอ้ได้ส้มอีกแล้ว เดี๋ยวหมดรอบนี้ผมจะปรับเบ็ดยี่สิบบาทขึ้นเลยนะท่านผู้ชม
Nice.
เราจะวิ่งเบ็ดยี่สิบกัน
Nice.
มาดิพี่เสือ พี่เสือเงียบแล้วพี่เสือว่าวว่าวแล้วพี่เสือว่าวแล้วพี่เสือว่าวแล้วพี่เสือไล่กินแล้วตอนนี้ถ้าพี่เสือไล่กินผมขอ ผมขอให้มันกินก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมเบ็ดห้าบาทสิบรอบไปก่อนเลยกินก่อนเลย ไม่น่ารักอะ อย่ามาโดดตอนห้าบาทไอเวนเอ้ยมาโดดอะไรตอนห้าบาทวะ โอ้โหส้มอีกแล้วส้มอีกแล้วส้มอีกแล้ว ส้มอีกแล้ว อย่าบอกนะส้มโอ้ส้มทางหน้า คูณสิบเท่าไหร่ครับร้อยห้าสิบ ดีนะได้ส้ม เดี๋ยวก่อนผมต้องเพิ่มเบ็ดขึ้นซะหน่อยแล้วท่านผู้ชม โอ้ว่าจะหลอกมันซะหน่อย รอจนกว่ามันจะเข้า น้ำตาจะไหลเลย
Yeah.
ผมเล่นเบ็ดยี่สิบแล้วท่านผู้ชม รอบนี้เล่นเบ็ดยี่สิบยาว กดเองนะฮะกดเองนะจังหวะนี้โดดดิฮะผมโดดไม่โดดโดดโดดหลอกด้วยนะไอเวน
Nice. Nice.
ทุนห้าร้อยที่แท้ทู เออหือสองแถวไปดิท่านผู้ชม
Yeah.
สามวิธีการจ่ายไป แต่ยังถือว่าไม่ได้ ไม่ได้กำไรอะไรเลยได้กำไรนิดเดียวมากเลยท่านผู้ชมนะ
Nice.
แต่ว่าเราจะเล่นทุนแค่ห้าร้อยนะ ถ้าเหลือ สี่พันหกร้อย คือเราแพ้เกมนี้เลยนะท่านผู้ชม
Nice.
มาดูกันฮะผมว่าวันนี้จะแตกหรือเปล่านะฮะ
Yeah.
โดดพี่เสือ พี่เสือไม่โดดอย่างนี้พี่เสือไม่โดดอย่างนี้ ความงามไส้จะบังเกิดแล้วท่านผู้ชม ความงามไส้จะมาแล้ว ถ้าพี่เสือไม่โดด เอาพอปรับเบ็ดห้าบาทแล้วมันเข้าดีเหลือเกินวะคืออะไรวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เสือพี่เสืออย่าเพิ่งโดด
Nice.
ขอให้หมดสิบรอบนี้ก่อนพี่เสือ
Nice.
Yeah.
มาฮะ
Nice.
กินเรื่อยๆครับตอนนี้ โอเค
Nice.
ในเมื่อกินเรื่อยๆ ขึ้นเบ็ดสิบบาทต่อ ขึ้นเบ็ดสิบบาท ขึ้นเบ็ดสิบบาท เอา โอ้ย เกิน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  เจ้าซีรีส์ไปไหนแล้ว มา เบ็ดสิบบาทสิบรอบก่อนท่านผู้ชม
Yeah.
เอาแล้ว เอาแล้ว ความงานเข้ามาแล้วท่านผู้ชม มาแล้วผมเบ็ดสิบบาทเข้าดิจังหวะนี้ขอตัวแพงเลยฮะ ขออย่าเป็น โอ้โห อย่าเป็นส้ม เป็นส้มมาอีกแล้ว โอ้ เป็นส้มตลอดเลยอ่ะ โอ้โห คือ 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 คืออะไร โอ้โห สามร้อย แม่งโดดทั้งที นี่ให้แต่ส้มเลย มาดอกนี้เพิ่มอีกร้อยหนึ่ง มาครับผมดอกนี้บิ๊กวินไปดิครับผม เท่าไหร่ฮะ ดอกนี้สี่ร้อยเรียบร้อยกำไร กำไรมาสองร้อยบาทว่ะ กำไรมาสองร้อยบาทว่ะท่านผู้ชม ขอเพิ่มอีกนิดนึงผมขอเล่นต่ออีกนิดนึงพี่เสือโดดเบ็ดยี่สิบบาทนี่ผมช็อกเลยนะ
Nice.
เน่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 มัน มันหลอก มันหลอก มันเลิกลากไง มันเลิกลาก พี่เสือมันเลิกลาก พี่เสือมันเลิกลาก อ่าละดอกนี้ยี่สิบบาท
Nice.
โอเคส้มทั้งแผง
Yeah.
รอบนี้ผมจะเล่นที่เบ็ดยี่สิบ รัวจนถึง สี่พันหกร้อย เลยนะท่านผู้ชม ถ้าแพ้ก็คือแพ้นะ จริงๆเรามีจังหวะได้กำไรมานิดๆหน่อยๆ ก็ถ้าเล่นจริงๆก็ควรจะพอนะท่านผู้ชม ก็ไม่ได้แนะนำให้เล่นให้ทำตามนะครับผมโอ้โห โอ้ทองไม่เรียงข้างล่างโอ้น่าเสียดายว่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้ ผมอยากได้ทองเรียงทั้งแผงนะครับผมมีให้ผมไหม
Nice.
ตอนนี้ผมค่อยๆกดเองแล้วท่านผู้ชม
Nice.
เบ็ดเองจะแพ้หรือชนะมาดูกันฮะ
Yeah.
เอาว่ะ โอ้ยมันกินแล้วพี่เสือกินแล้ว เอามาแล้วผมท่านผู้ชมมารอบนี้ขออย่าอย่าเป็นส้มเป็นอย่างอื่น เยี่ยม เยี่ยมซองอังเปามาซองอังเปามา เอ้ยอีกตัวเดียว อีกตัวเดียว อีกตัวเดียวเท่านั้น วู้ เรียบร้อย เรียบร้อย เท่าไหร่ พันหกไปดิ มาดิท่านผู้ชมเรียบร้อยครับผมสำหรับ เกมนี้เราก็กำไรไปเรียบร้อยพันหกครับผมวู้ โอเคก็ แหม ปล่อยให้รอตั้งนานนะพี่เสือ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้ท่านผู้ชมก็แตกแล้ววะเรียบร้อยฮะ สำหรับทุนห้าร้อยที่เล่นให้ดูนะท่านผู้ชม ไง โอเคครับผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมไปแล้วผมสวัสดีครับ
Make it clap.